มาแล้วอนุนมาแล้ว มาแล้ว โชว์กล้องหน่อยเร็ว เร็วปั๊มมี่ไม่กล้ามาปิดน้ำเลย ปั๊มมี่เห็นขนุนเล่น เล่นโซ่หนัก อ่ะโชว์หน่อยเร็วๆพ่อไม่อยู่แล้วโชว์หน่อยเร็วโชว์ เอฟ ซี หน่อยเร็วโชว์หน่อยสิ ว่าขนุนช้างขี้อ้อน ไหนโชว์หน่อยสิ โชว์สิตะวันจะรับฟ้าแล้ว โชว์หน่อยวะเขา เร็วพ่อใหญ่ออดไม่อยู่ โชว์ให้แม่ดูหน่อย ยกสองขาโชว์หน่อยเร็วอ่ะหนึ่งสองสามฮึบ ฮึบเออ ฮึบอึบเออ เออ มาเล่นกับนุนหน่อยแม่มามามาขนุนว่า อ่ะเล่นยังไงเมื่อกี้ไม่ได้ออกมาถ่ายเลยเล่นแรง จับโทรศัพท์หยุดเล่นจ้อย ฮึบ เฮ้อ เฮ้อ เออท่าอะไรนี่เขาเรียกว่าท่าอะไรเออ อันนู้นเสียงหน่อยเร็ว เสียงเร็ว เสียง เออ อ่ะนั่งลงวะกูแซงไว้ หูลงไว้หูลงไว้ หูลง หูท่านี้บ่อยแล้ว ตาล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 น้ำตาลจุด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  มาแล้ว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 เออเออเออน้ำตาลมาแล้วโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยมาแล้วต้อนรับสมาชิกใหม่ โอ้ อ่า ปลาส้มตัวใหญ่กว่า ปลาส้มตัวใหญ่กว่าปลาส้มตัวใหญ่กว่า ปลาส้มตัวใหญ่กว่า อนาคตข้างหน้าเขาก็จะได้เป็นสามีและภรรยากัน <laughs> อนาคตข้างหน้าก็จะได้เป็นสามีภรรยากันถูกต้องถูกต้องตามกฎหมาย สามีภรรยากันแต่ยังมีลูกเด้อจะบอกให้ เออ ซ้ำซ้ำซ้ำจุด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 ตาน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  ตาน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  ปลาส้มปลาส้มจุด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  สมาชิกเริ่มเยอะแล้วเอ็มเอซีสามตัวแล้วอยู่บ้าน ถ้าเกิดว่ามีเมียหวังแค่ตัวเดียวนะเอาหมาที่กองขยะมาเลี้ยงเลย สีดำสวยมาก ยังติดใจหมาที่กองขยะ ตาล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  เจ้าตาลนี้เห่าดีมากไม่เอฟซีเมื่อวาน เทข้าวให้กินตอนคืนเนาะ เห่า เห่านึกว่าเห่าอะไรก็เลยออกมาดูมีหมาบ้านอื่นมากินข้าวแล้วมากินข้าวที่เหลือ น้ำตาลเห่ามากเลยน้ำตาล แต่ปลาส้มกับ หวังนี้ไม่เห่าเด้อจะบอกให้น้ำตาลนี่เห่า ว่าเห่าอะไรเออสวยสวยนุนสวยเออเออสองขาสวยมากเลยครับโชว์ครับผมนี่ อ่ะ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 นอนลงนอนลงนอนลงก้มลงโคมแซงเจ็บลง เจ็บลงโอเค เออท่าในสวยแถบเมื่อกี้นี่ ฮะ เสื้อแม่ยังขายไม่หมดเลยลูกจะให้ท่าใหม่อีกแล้วบอก <laughs> เสื้อแม่ยังขายไม่หมดเลย เออถ้านั่งเรียกเอ็กอ่าถ้าถ้านั่งเรียก เอฟ ซี แล้วมือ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 กวัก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 มือกวักไม่ว่าเขา เออ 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 เออนั่งดีๆอย่าให้ปิกาจูออกมาอายเขา เออ นี่ ถ้าถ้าพ่อใหญ่ออดอยู่เขาไม่กล้าเล่นเลยนี่โอ้ยมีปิกาจูออกมาด้วย หนึ่งสองสามฮึบ ช้าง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 เอ้ย ยกสองขาฮึบ ยกไม่ได้แม่พ่อใส่ปกขา ฮึบเออ เออ ซ้อมซ้อมจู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 วาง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  วางวางวาง ปลาส้มปลาส้ม น้ำตาลน้ำตาลอนุนอนุน เงียบกริบ ไม่มีตัวไหนออกมาเลย กินข้าวชอบเหลือหมาบ้านนี้ให้เยอะมากให้เยอะเกินมั้งกินเหลือแล้วหมาบ้านอื่นมากินไม่เมฟซีแล้วเขาก็ได้กินเนาะเขาติดนิสัย มาตลอดเลยตอนคืนนี้ หมาจรจัด หมากินไก่ ถ้าเกิดว่าเขาไม่กินไก่นะจะให้กินอยู่หรอกข้าวนี่เสียดายมากินไก่เลยไม่อยากให้มาเลย เปลี่ยนท่าหน่อยวะเขาเอ้ยเนาะ จับจองกล้วยได้นะคะแม่ เอฟ ซี เดี๋ยวพาไปดูกล้วย เดี๋ยวพี่อ๋อยจะว่าไหนไม่เห็นมีกล้วยเลยพี่อ๋อยว่าโอ้ยเนาะ ไปแล้วนุ้นไม่โชว์แล้วปะ กล้วยอยู่นี่นะคะนี่ กล้วยอยู่นี่กล้วยอยู่นี่ยังไม่สุกออเดอร์จองได้เด้อพี่อ๋อยเหมาหมดเลยก็ได้พี่อ๋อย น่าจะสุกประมาณวันพฤหัส น่าจะวันพฤหัสศุกร์ จับจองออเดอร์ได้เด้อแม่แม่ เอฟ ซี บืนมาเถินมี่มันมาแล้วมี่ ตู้มาแล้วมี่ <laughs> บุญมาจ้าเถินขี้ ฮะ จ้าหมอว่ะ เออ เช็ดขี้มูกหน่อย YouTube เออ <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่มี่หายแล้ว ว่าไงโคก พ่อใหญ่ออดให้เวลาอีกสองวันเพิ่นว่า พ่อใหญ่ออดว่าให้เวลาสองวัน เดี๋ยวเข้าชาร์จเลยเพิ่นว่า ตอนนี้ สั่งให้นั่งแต่ไม่ยอมนั่งสวัสดีอย่างเดียวโคก ให้เวลาสองวัน โดนไปกระจึกหนึ่ง หยุดเลยแม่แม่ เอฟ ซี หายตกมันเลย น้ำตาไหล พ่อใหญ่ออดอยากเข้ารักษาแล้ว เจ็บตาโคกเจ็บตา เดี๋ยวจะได้เปิดผ้าม่านแล้วล่ะโคกเอ้ย จะได้ จะได้เปิดผ้าม่านแล้ว ปิดผ้าม่านไว้โคกตกมัน เราจะได้เปิดผ้าม่านแล้ว น้ำตาไหลน้ำตาไหล สองวันยังไงพ่อใหญ่โอ๊ตข้างขมับยังไหลอยู่ ยังซึมซึมอยู่ จะได้เวลาเปิดผ้าม่านแล้ว ใช่ไหมพรทิพย์ จ้าจ้า จ้า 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 จีแล้วเด้อ จ้า โอ้ ของเล่นมีทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน มีผู้ใดมีของเล่นลายสมาทูบดอก เออเออจ้าจ้าจ้า จีอะไร จ้า เยอะเยอะ สวัสดีครับยังจ้า ยายูน พี่ปั๊มมี่โกรธพี่ปั๊มมี่นั่งยองๆไปผลักพี่ปั๊มมี่กระเด็นเลยปั๊มมี่โกรธให้ YouTube โอ้ยอยากจะจะขำปั๊มมี่ โกรธให้อาทูบมันจะรู้เรื่องบ่ เนาะนะ ไปแล้วกดไลค์ให้ควานโอ๊ตเด้อเม เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี รอรับ อ่าสะเดาเด้อนี่สามท่านนี่ที่ต้องการส่งไปให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรถไม่แขกเดี๋ยวล้อก็หายแล้ว